คุณจำนงเหรอไม่ อะไรกัน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเนาะฮะ ผมชอบหอบ เวลาเตะบอลครับ วิ่งนิดเดียวก็หอบแล้วมีทางแก้ไหมครับ ไม่ครับไม่ครับ <laughs> ผมชอบหอบ มันดีนักหนาเลยไปชอบมันนะหอบนะโอ้ย ลุงเข้าใจได้ก็แล้วกันนะ เพราะภาษาในตลาดสด ตลาดแห้งมาเยอะแยะพวกนี้ของไม่ดีไปชอบมัน เหมือนกับคำว่า โรครู้ว่าไม่ดีไปรักษามันอยู่พอๆกัน <laughs> ความหมายพอๆกันนะ เอานะฟังให้ดีนะครับเข้าเรื่องนะ จะทำไงจึงจะหาย เหนื่อย ยาก โอเคเพราะมันหอบมันเหนื่อยง่าย ทำไงจะหายเหนื่อย ทำไงจึงจะไม่เหนื่อย ง่ายๆโอเคไหม เข้าใจนะเข้าใจนะเอาล่ะ ทำให้ปอดขยายตัววิธีการครับท่าน เอาสูดหายใจเข้าไปทางจมูกทางปากใส่ไปเลย ปืด หยุดกลั้นนานๆ ก้ม กดท้อง กด เข้าไปเหนียวเข้าไปจี้เอาไว้กดนิ่งเอาไว้ยืดตัวหงายหน้าขึ้นไปหน่อยหลังคาบ้านนู่นน่ะเมฆหมอกเลยอยู่สนามฟุตบอลก็เมฆหมอกเนาะ หมุนไปหมุนมาเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ส่ายหน้าซ้ายขวา หายใจแบบ supercharge เลย เอามันขนลุกขนพองไปเลย ทำให้ปอดขยายครับท่าน เหนื่อยทั้งดีวิ่งทั้งวันนี่ไม่ต้องเหนื่อยกันโอเคไหม จะให้ดีไปกว่านี้ติดตามงานของคอรสคือความรู้สึก ใน TikTok เนี่ยครับ จะดีมากจะได้ทักษะไปในการใช้ในชีวิตประจำวันโอเคไหมเอาละ คำตอบที่ลุงนำเสนอ แล้วก็ acting ที่ลุงแสดงออกให้รู้ให้เข้าใจ เอามาใช้กับประโยชน์จะให้เร็วย้ำไปเจองานคอรสเขาใน TikTok ดีไหมถ้าดีหวังว่า คงจะนำมาใช้ให้เกิดความต้องการของคุณ จำนงนะครับให้เกิดประโยชน์สมบูรณ์และบริบูรณ์โอเค thank you very big ที่ใช้บริการลุงกับคณะทำงานนะจ๊ะนะจ๊ะจบข่าวครับท่าน